English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X อืมทำผมแล้วสวยไหมคะพี่จิ๊ก
สวยมากค่ะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อื
อืมแต่ดูๆไปแล้วผมของหน้าก็สวยไม่เท่าผมของพี่จิ๊กอะค่ะ
ม ผมของพี่จิ๊กเนี่ยถ้าจะดูดูไปเนี่ยคะเขาเรียกว่าผมแห้ง
ค่ะ
My hair is dry.
ผมของฉันแห้ง My hair is dry. My hair is dry.
ค่ะ
พี่จิ๊กดูผมของนีน่าสิคะ
และอย่างนี้ของน้องนีน่าเนี่ยผมอะไรคะ
ผมมันค่ะ ฉันผมมัน My hair is oily. My hair is oily.
อุ้ยจำง่ายมากเลยค่ะ
Dry แห้ง oily มัน
Dry แห้ง oily มัน
ใช่เลยค่ะ
อืมและอย่างรังแคล่ะคะ
รังแค dandruff dandruff
แล้วคะ
ค่ะ
บอกว่าฉันมีรังแค
I have dandruff. I have dandruff. ฉันมีรังแค
Dandruff.
ขอบคุณนะคะ Isuzu Mu X สวัสดีค่ะ